เปิดละครใหม่ช่องวัน ที่เราจะได้รับชมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่องวันจัดหนักจัดเต็ม พร้อมส่งละครใหม่มากคุณภาพ มีทั้งหมด หก เรื่อง ขนพนางตัวท็อปมากฝีมือมาแน่นจอ ไปดูกันดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ไปดูพร้อมกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ เรือนโชนแสง เมื่อมีคนตายต้องมีคนร้าย และเรือนนี้มีความลับซ่อนอยู่ ท่ามกลางการตามหาความจริง ตามล่าหาตัวคนร้าย มีเพียงเธอคนเดียวเท่านั้นที่รู้ นำแสดงโดยแจมรัชตะ มิลลี่คามิลล่า ทอยปฐมพงศ์ ปลายฟ้าณัชพร พร้อมทั้งนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือ กิ๊กสุวัจนี หญิงรัฐา โอมอัจชา กระติ๊บชวันกร ปูเป้รามาวดี นุกสุทธิดา และนักแสดงอีกมากมาย รักสลับลาย เมื่อฝาแฝดที่ต่างกันแบบสุดขั้ว เจอจุดเปลี่ยนที่ทำให้พวกเธอต้องสลับตัวเพื่องานสำคัญ แต่เรื่องราวดันกลับตาลปัตรซะอย่างนั้น เธอจึงต้องการหาทางสลับเพื่อกู้ทุกอย่างกลับคืน การรับบทฝาแฝดที่ต่างกันสุดขั้วของปุ๊กลุกฝนทิพย์ ประกบคู่กับสองพระเอก มิวสุภสิทธิ์ และแบงค์อาทิตย์ บนพระจันทร์มีกระต่าย เมื่อคุณมีสิทธิ์ที่จะรัก มีสิทธิ์ที่จะเลือก ความรักมักอยู่เหนือการควบคุม แต่จงอย่าปล่อยให้ใครมาชี้ชะตา ร่วมพิสูจน์ความมหัศจรรย์ในรักของเขาและเธอไปพร้อมกัน นำแสดงโดยไบร์ทนรภัทร เก้าสุภัสรา ร่วมด้วยพลอยชลวิทย์ จีน่า พร้อมทั้งนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือ บีน้ำทิพย์ และเจี๊ยบโสภิตนภา เหมันตะวันรอน เมื่อเสือตะวัน จอมโจรอันเลื่องชื่อ ที่ไม่เคยมีใครเห็นใบหน้าที่แท้จริง สู่การปรากฏตัวของเขา และความจริงที่รอวันเปิดเผย นำแสดงโดย แจมรัชตะ วิววรรณรส ร่วมด้วยพลอยชลวิทย์ แนทอนิพร และน้ำละพีพัฒน์ ชะตาหงส์ เมื่อชะตาแม่ค้าน้ำพริกพลิกผันให้ต้องฝ่าฟัน เพื่อทวงทุกสิ่งอย่างที่เป็นของตัวเองกลับมา ท่ามกลางอุปสรรคมากมาย นำแสดงโดย ปื้มทยศธร ผิงผิงนิชา ร่วมด้วยนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือ แหม่มจินตลา พิมพิมมาดา และดอมเหตระกูล ปิดท้ายกับละครเรื่องกงกาลเวก เรื่องนี้เปลี่ยนจากเดิมตอนแรกชื่อว่าเรือนกาลเวกนะครับ เรือนหลังนี้มีความลับซ่อนอยู่ เมื่อเพชรประจำตระกูลหายไป ทำให้พ่อของเธอต้องกลายเป็นแพะรับบาป ทางเดียวที่จะพิสูจน์ความจริงได้ คือการกลับมาหาคำตอบที่เรือนแห่งนี้ นำแสดงโดยเตียวหุยเพชรปัชญา คุกกี้ยดา ยายไหมชินารดี และนักแสดงอีกมากมาย และนี่คือละครใหม่ของช่องวันที่เราจะได้รับชมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนรอดูเรื่องไหนก็อย่าลืม แสดงความคิดเห็นมาบอกเราด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ